ความคืบหน้ากรณีขนมอาลัวพระเครื่องหลากหลายสีสันของร้านขนมในแฟนเพจเฟซบุ๊กชื่อมาดามชุบที่เกิดกระแสดราม่าหลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์เป็นวงกว้าง หลายคนชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ และความสวยงามจนมีลูกค้าติดต่อไปสั่งซื้อกันล้นหลาม แม้จะต้องรอนานถึง2 สัปดาห์ แต่หลายคนก็มองว่าไม่เหมาะสมเพราะพระเครื่องเป็นสิ่งที่คนเคารพนับถือ อาจกระทบความรู้สึกชาวพุทธอีกทั้งยังเข้าข่ายผิดกฎหมาย เสี่ยงถูกดำเนินคดีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-7 ปีปรับหนักสูงสุด 14,000 บาทล่าสุดเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2564 เจ้าของร้านเปิดเผยว่าส่วนตัวเข้าใจและได้ยุติรับออเดอร์ขนมทุกอย่าง รวมถึงอาลัวรูปทรงพระเครื่องไปนานหลายวันแล้ว เพราะทำขนมเพียงคนเดียว แต่ยอดสั่งจองจากลูกค้ามีเข้ามามาก จนทำไม่ไหวเนื่องจากอยู่ระหว่างตั้งครรภ์ 8 เดือนด้วยส่วนสาเหตุที่ทำเพราะเคยเห็นการทำขนมเบเกอรี่รูปทรงพระมาก่อนแล้ว จึงหยิบยกมาใช้กับงานขนมของตัวเอง โดยไม่ได้มีเจตนาจะเหยียดหยามศาสนา เพราะผลงานของร้านมีหลายๆแบบ ทั้งรูปทรงดอกไม้ทรงหยดน้ำ และไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องทำอาลัวรูปทรงพระเครื่องเท่านั้น แต่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของชาวพุทธที่สนับสนุนขนมอาลัวรูปทรงพระเครื่องด้วย